สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอลำพูนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ มาดูก็จะเห็นว่าช่องด้านขวามือของคุณผู้ชมนะครับมันโล่งๆอยู่อีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถอดอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อเดยี่นะครับหรือว่าดีเย่นะครับเอาออกไป นะมีคุณลูกค้า มาจองไว้นะครับ ก็จำเป็นต้องถอดออกนะครับนะตอนนี้ก็ จะมีอินเวอร์เตอร์ของ Maxsky Solar นะครับรุ่น 6K ครับมาติดตั้งแทนนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามชมกันครับ นี่นะครับของใหม่ๆครับ ลำพูนเชียงใหม่ครับ มาเอากันได้ครับที่บ้านผมเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับกับอินเวอร์เตอร์ไฮบริด On Off Grid ครับเป็นรุ่น SUNT-6.0K W-T นะครับ เปิดออกมานะครับก็จะเห็นรายละเอียดของบริษัท Maxsky Electric ครับ แล้วก็เงื่อนไขอะไรต่างๆของสินค้านะครับ มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อยนะครับ ข้างในครับก็จะมีฟิลเตอร์นะครับเป็นแบบแม่เหล็ก นี่ มีคู่มือครับ อันนี้ก็เป็นใบ QC ครับในการตรวจเช็คของโรงงาน มีสายแลนนะครับไว้เชื่อมต่อกับการขนานเครื่องการเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ครับ มีขั้วของแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็น ขั้ว MC4 นะครับ ทั้ง 4 หัว นี่ก็ขั้วต่อ AC in AC out นะครับ มีพุกมาให้ด้วย นี่ ตัวใหญ่ๆนะครับ อีกกล่องนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น CT นะครับ CT กันย้อนนะเป็นรุ่นที่ต้องมี CT นะครับ เพื่อให้เครื่องทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เข้าหัวมาให้เรียบร้อยเลย ครับ ดูด้านหลังนะครับก็จะมีขายึดติดกับฝาผนังนะครับเป็นบาร์ยาวๆแบบนี้ครับ จะเห็นว่าก่อนที่ผมจะติดตั้งอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ ชุดใหม่นี้นะครับผมก็จะปิดไฟทุกจุดก่อนนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับผมก็จะวัดจุดศูนย์กลางระหว่างเครื่อง วัดดูแล้วนะครับ ความกว้างของขาก็อยู่ที่ 36 นะครับ หาร 2 ก็จะอยู่ที่ 18 แล้วก็ดูระดับด้วยนะครับ ความเอียง เมื่อได้แล้วก็มาร์กไว้ครับ ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับ ก็ตรวจสอบครับเรื่องขั้วแบตขั้วบวกขั้วลบครับ ไฟ AC in AC output ครับ กันย้อนครับ ไฟแผงขั้วบวกขั้วลบครับ ดูที่สวิตช์ด้านข้างครับ อยู่ตำแหน่ง off นะครับ สวิตช์ power ก็อยู่ตำแหน่ง off นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทั้งสองเครื่องใช้แบตลูกเดียวกันครับ เวลาเปิดก็ BMS อาจจะตัดได้นะครับ ผมลองดูครับ นะตอนนี้นะครับ BMS มันตัดครับ ถ้า BMS ตัดนะครับ ก็ให้ปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนครับ รอ BMS มันรีสตาร์ทกลับมาครับ ที่มันตัดก็เพราะว่าเครื่องมันกำลังติดตั้งใหม่นะครับ ภายในเครื่องยังไม่มีไฟค้างใดๆนะครับ เวลาเราจ่ายไฟเข้าเครื่องครั้งแรกนะครับ ตัวเก็บประจุมันจะพยายามเก็บไฟจากแบตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ถ้ามันเข้าอย่างรวดเร็วครับ BMS อาจจะเห็นว่ามีการ spark มีการ arc อะไรก็ได้นะครับ มันก็เลยตัด ตอนนี้ BMS กลับมาแล้วนะครับ ถ้ามันรีกลับมาไฟจะเต็มกันทุกดวงนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เต็ม ผมจะลองจ่ายไฟเข้าเครื่องใหม่นะครับ มันจะจ่ายเข้าเครื่องทั้งสองเครื่องพร้อมกันเลยครับ ลองดู ยังตัดอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวต้องได้สักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ BMS กลับมาแล้วนะครับ ผมจะเปิดเบรกเกอร์แบตอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าตอนนี้ไม่ตัดแล้วนะครับ แปลว่าแบตเตอรี่จ่ายเข้าเครื่องได้แล้วนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ power เครื่องต้องทำงานเลย เปิดแล้วไฟสีน้ำเงินออกมาครับ เดี๋ยวรอหน้าจอติด เครื่องนี้รันกันใหม่ๆกันเลยนะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่าใดๆครับ ก็จะเป็นค่าโรงงานอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูการตั้งค่าอะไรต่างๆด้วยนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับ ผมมีใช้อยู่ตัวหนึ่งครับทำงานได้ดีมาก จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟจากแบตเตอรี่นะครับเข้าเครื่อง แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายให้โหลดนะครับ โหลดฝั่งนี้ที่เป็นรูปปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นโหลดที่อยู่ฝั่ง grid นะครับ จะใช้เป็นโหลดที่กินไฟมากๆนะครับ จะไว้ที่จุดนี้ ส่วนโหลดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นแสงสว่างครับ แสงสว่างปลั๊กอะไรต่างๆ แล้วก็โหลดที่กินไฟไม่สูงมากนะครับ เป็นโหลดที่จำเป็นนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือในด้าน AC output ครับ อันนี้เป็นโหลดที่อยู่ฝั่ง AC in นะครับ ฝั่ง grid ซึ่งมีกันย้อนกันไว้ครับ เพื่อไม่ให้มันย้อนไปการไฟฟ้านะครับ เข้าไปดูการตั้งค่าครับ ด้านบนนะครับก็จะเห็นการตั้งค่าวันเดือนปีครับ อันนี้ก็ backlight นะครับ สามารถตั้งได้ ไปที่ connection mode ครับ อันนี้ standalone นะครับ เลือกว่าจะใช้แบบไหนครับ standalone ก็คือเดี่ยวๆโหมดนี้นะครับ Work Mode Setting ผมจะตั้งเป็น Limit Function นะครับ โดยใช้ CT เป็นตัวควบคุม แบตเตอรี่นะครับ Low Volt Protect นะครับ ต่ำเท่าไหร่ก็ให้ตัดนะครับ แบตเตอรี่กลับมาที่กี่โวลต์ครับ เวลามีการบายพาสการไฟฟ้าแล้วนะครับ Limit Current นะครับ ก็ตั้งค่าลิมิตการชาร์จไว้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ 100 นะครับ ให้ตั้งที่ 30 แอมป์ ใครใช้แบตเตอรี่ 200 แอมป์ให้ตั้งที่ 40 ใครใช้แบตเตอรี่ 300 แอมป์นะครับ ให้ตั้งที่ 50 แอมป์นะครับ Maximum Discharge นะครับ ก็คือสามารถดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปได้สูงสุดที่กี่แอมป์ครับ นี่ก็แบตเตอรี่ชนิดไหน เข้าไปดู Grid Setting นะครับ โหมดนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นการตั้งค่าในช่วงเวลาที่จะจ่ายโหลดฝั่งหนักๆนะครับ ในฝั่ง grid ก็คือใช้งานจุดนี้ครับ Advanced Setting นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าอะไรต่างๆ AC Coupling ใช้ไหมนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เป็น Disable นะครับ ความถี่ด้าน AC out นะครับที่ 50 Hz แรงดันด้าน AC output นะครับที่ 230 ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ การตั้งค่า ผมแนะนำนะครับให้ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันนะครับ จะง่ายกว่าครับ มาดูหน้าจอตอนนี้นะครับ มีไฟ AC output ครับ 231 โวลต์ครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ จ่ายเข้ามา ไฟ AC in นะครับ จาก grid มาแล้วนะครับที่ 248 โวลต์ครับ ความถี่ยังไม่มานะครับ รอเครื่องคำนวณมาแล้วนะครับที่ 49.8 สถานะการทำงานนะครับ แบตเตอรี่ status ครับอยู่ที่ discharge แบตเตอรี่ current 2.8 แอมป์เดี๋ยวผมจะสลับไปที่โหลดนะครับ ตอนนี้สลับมาใช้โหลดแล้วนะครับ ดูโหลดใช้งานตอนนี้ฝั่ง AC output ครับ ใช้ไฟอยู่ที่ 126 วัตต์ครับ เดี๋ยวผมลองเปิด เตาไมโครเวฟดูครับ ดูนะครับ เปิดเตาไมโครเวฟแล้ว ดูการกินไฟนะครับ ในฝั่งโหลดครับ หรือว่าฝั่ง AC output ครับ อยู่ที่ 1,590 ส่วนฝั่ง grid ครับ ด้าน AC in เป็น 0 ครับ ฝั่ง AC in นะครับ ฝั่ง grid ก็จะมีโหลดเฉพาะเครื่องทำน้ำอุ่นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับ เปิดนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วจะเห็นว่าฝั่ง grid นะครับกินไฟอยู่ที่ 3,180 ครับ ซึ่งเราตั้งไว้ ให้จ่ายโหลดฝั่งแบตเตอรี่นะครับ ในช่วงเวลาครับ น่าจะอยู่ประมาณ 1,600 ครับ มันเลยใช้ไฟจากการไฟฟ้ามาผสมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ Grid Setting จะเห็นว่าช่วงเวลา 17 จนถึง 23 นะครับ 17 จนถึงเที่ยงคืนเราตั้งไว้ที่ 1,500 นะครับ มันก็เลยใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่ 1,500 เดี๋ยวผมจะลองไปเพิ่มดูครับ เพิ่มที่ 4,000 เลยแล้วกันนะครับ 4,000 เอาละครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับ กลับไปดูใหม่ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มันดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปเลยนะครับ ที่ 3,590 เพื่อไปจ่ายให้โหลดครับ แล้วก็จะไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ เขาตั้งให้กินไฟจากการไฟฟ้าแค่ 10 วัตต์เท่านั้นครับ ถ้าแบบนี้ก็ถือว่ากันย้อนทำงานปกติครับ ไม่มีปัญหาใดๆ เครื่องนี้ 6,000 วัตต์นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟไปที่ 3,690 ครับ อันนี้ดันไปฝั่ง on grid นะครับ ส่วน AC output นะครับ ก็ยังเป็น 87 วัตต์อยู่ ผมจะลองเปิด เตาไมโครเวฟอีกครับ เปิดเตาไมโครเวฟอีกครับ อีกพันกว่า 1,530 ครับ จะเห็นว่ามันไม่พอแล้วนะครับ ก็เลยดึงไฟจากการไฟฟ้ามาร่วมครับ การทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ข้อดีของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมือนๆกับของ Deye พวกนี้นะครับ การทำงานก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือเอาแบตเตอรี่ไป on ได้นะครับ โดยมีกันย้อนกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันย้อนไปที่การไฟฟ้า ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก้อยมาทำคลิปกันทีหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ